โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมเอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะเราจะพาคุณผู้ชมนะครับมารีวิวรถมุกน้อยดัมซิ่งนะครับส่วนระบบเนี่ยนะฮะต้องให้เครดิตเจ้าพีเลยนะครับก็จะมีระบบไฟแล้วก็หัวเด้งไฟวิ่งนะครับแล้วก็ไฟใต้ดำนะฮะนี่เลยครับผมโอ้โหโคตรสวยโคตรแจ่มอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวนะครับนี่ อันนี้ผมปรับเวลามาเป็นตอนกลางคืนนะครับมารีวิวระบบไฟให้ดูนะครับนี่เลยครับ ไฟวิ่งสวยๆเลยครับผม เดี๋ยวปรับเวลาก่อนปรับเวลาเป็นตอนกลางวันนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่งงานกันอยู่ นี่ครับผมโอ้โหอย่างแจ่มนะฮะมีระบบหัวเด้งด้วยนะครับคันนี้นะ นี่ครับ นี่หัวเด้งครับหัวเด้งแจ่มๆ ปึ๊บนี่หัวเด้งครับหัวเด้ง หัวเด้งครับปึ๊บนี่ <laughs> ก็ขอบคุณเจ้าพีด้วยแล้วกันนะครับที่ทำระบบมาให้เล่นนะครับนี่ฮะ ขอบคุณครับผม ไปเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะพาไปวิ่งดิน นะฮะ จะพาคุณผู้ชมไปวิ่งดินนะครับเอาไป ทำถนนนะครับเอาไปทำถนนใหม่ เสียงท่อก็จะลั่นนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ใครที่ชอบครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะโอ้ยรถกระโดดครับผมรถกระโดด ไปครับเดี๋ยวจะมากลับรถนะฮะ ทำไมที่กลับรถมันแบบแปลกๆวะ ปึ๊บนี่ครับผมโอ้โห เดี๋ยวเราไปลงบ่อดินนะฮะ ไปใส่ดินนะครับเอามาทำถนนนะครับ ทำถนนในซอยในหมู่บ้านนะครับ นี่ท่อลั่นๆเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวเราไปเข้าฝั่งนู้นดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาขึ้นฝั่งนี้กัน นี่ครับเราจะมาเลี้ยวเข้าซอยนี้กันนะฮะ โอ้โหโอ้โห หัวเด้งนิ่มๆครับ ชอบเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยยกล้อโอ้โหตกหลุมครับตกหลุม ตกหลุมแล้วตกหลุมแล้ว ครับนี่พามาเอาดินในบ่อดินนะฮะ นี่มาแล้ว เสียงลั่นใช้ได้เลยนะครับโอ้โห ไปเดี๋ยวพามาขับแมคโครครับคลิปนี้ แมคโครคันเก่าคันเดิมครับ โกเบนะครับโกเบ210นะฮะ ไปครับจัดไป จัดไปจัดไปนะครับ โอ้ลืมเร่งเครื่องเว้ย มันต้องเร่งเครื่องด้วยนะครับ ไปครับ โอ้ดินเยอะมากเลยครับผมบ่อนี้นะขุดขายทั้งปีนะครับ <laughs> ขุดขายทั้งปีก็ไม่หมดอ่ะบอกเลย นี่ครับ ไปครับผมอัดไปแน่นๆเลยครับเดี๋ยวพาไปดันขึ้นปากบ่อกันนะครับ ไปดับเครื่องครับแล้วก็สตาร์ทรถออกเดินทางได้ครับผม ไปแล้วครับดันขึ้นเนินครับผมโอ้โหเป็นไงแรงๆเลย เครื่องอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้ท่อลั่นมากเลยครับผม เกือบขึ้นไม่ไหวนะฮะ ไปครับผมเดี๋ยวเอาไปเทนะฮะ ปึ๊บโอ้โห ลูกระนาดเบ้อเร่อเลย นี่เดี๋ยวเราเข้าไปเทในซอยนี้ครับ ทำถนนใหม่ครับ เทกองไว้เลย อ่ะเดี๋ยวไปเอาเที่ยวต่อไปกันเลยครับผม ไปลงทางเดิมครับไปลงทางเดิม โอ้โห ตกหลุมตรงนี้แล้วนะครับเมื่อกี้ก็ตกไปแล้วทีนึงนะ มาแล้วนะครับ นี่เลย มาแล้วมาแล้วไปทีนี้ ลุยกันต่อครับผม เมื่อกี้ลืมเร่งเครื่องครับ ไปกันต่อจอดไกลไปไหมเนี่ย ขุดดินตอนนี้ขุดถึงน้ำแล้วนะครับ สุดแขนพอดี สุดแขนรถเราพอดีครับแมคโครใหญ่ ขุดเลย โอเคเต็มแล้วนะครับ เต็มไวมากเลย เต็มไวมากเลยนะครับ ไปครับ ลุยกันต่อครับผม โอ้ยท่อลั่นมากเลยครับ ไป อ่ะ เดี๋ยวไปเอาอีกเที่ยวนะฮะ ไป วันนี้3รถตึงๆเลยวันนี้นะครับ โอ้ผมเบื่อลูกระนาดมากเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเลี้ยวลงทางนี้เลยแล้วกัน นี่เที่ยวสุดท้ายละ ทางนี้มันชันนะครับ ค่อนข้างที่จะชันเอาเรื่องเลย เอาละทีนี้ มาขับแมคโครกันต่อครับ ไปครับไป ดินตรงนี้ดินฝั่งนี้ใกล้จะหมดละเดี๋ยวเราต้องย้ายละ ต้องย้ายฝั่งละ โอเค เดี๋ยวต้องขุดดินออกครับเปิดทางก่อน อ้าวเต็มแล้วเหรอ โอ้เต็มไวมากเลยครับ ไปครับผม ไปทีนี้ เดี๋ยวขึ้นฝั่งนี้บ้าง ไอ้ซอยด้านหลังนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองลัดไปดูแล้วกันนะ นี่ครับมันจะมีทางตรงนี้อยู่อะเดี๋ยวผมลองเข้าไปโอ้ทางไม่ดี นะฮะ <laughs> โอ้ โอ้ยโอ้ยทางไม่ดีโอ้ย โอ้โหทางไม่ดีครับทุกคน มาถูกทางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ๋อนี่ไงมันมาออกถนนใหญ่ตรงนี้นะครับอ๋อมันออกตรงข้ามกันเลยนี่หว่า โอ้โหง่ายเลย ไปเดี๋ยวเทก่อน เทไว้แท็บเทไว้นะฮะ เดี๋ยวเอารถมาดันนะครับ มันต้องใช้รถดันอะ รถแทรกเตอร์รถเกตอะไรประมาณนี้นะ <laughs> อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ